มันจะไม่ได้มีกลิ่น อืม ตัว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 ใส่ใส่ใส่ ปลาลิมก็ปลาลิมเด้อ ประมาณนี้นะก็ถือว่าได้แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับพี่ๆนานาทุกท่านเข้าสู่channel ตัวลูกปลาเล็กๆ Fishing Moshi ครับวันนี้ผมกับบัตแตงเต้าเนี่ยได้ปลานานาทุกท่านนะครับมาเบ็ดปลากันหน้าที่หมายรับน้ำฝางนะครับจุดหมายเก้าฉำช้านะสำหรับหมายตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนเราเคยมาแล้วตอนนั้นน้ำมันขึ้นนักนะประเดี๋ยวนี้น้ำมันลดลงไปหน้าขนาดแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยเขาว่าจะลงเก้าบเดือนนะครับแต่ว่ามีนานาเพิ่นมาเบ็ดปลากันอยู่แล้วเราก็เลยย้ายขึ้นมาตำบลแหมหน่อยนะครับผมในคลิปวันนี้เดี๋ยวเราจะมาตามหาปลาปลาตะกมเพื่อไปทำกับข้าวแรงกันนะครับผมผมก็บอกฮู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นสภาพใดนะสำหรับหมายแบบนี้นะครับเราจะต้องไปลองดูกันนะครับเป็นไปดังตามคอนเซ็ปต์ของช่องเฮา ปลากินเป็นเรื่องแปลก
ปลาบะแดกเป็นเรื่องธรรมชาติเจ้า
เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับ ไปวันนี้มาแบบกระชับกระชับครับผมมา ทางสายที่ตัว มัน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  เอาสักตัวเตอะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่จ้ะจ้าขว้างเนี่ย ใช่จ้ะ เราเล่นหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ อันนี้มากันแบบสบายๆครับ ไหนๆก็มาแล้วครับ ในทริปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ของเรานะเหยื่อตกปลาบันโจเหยื่อตกปลาคุณภาพโปรตีนสูงนะครับ ตอนนี้ได้จัดจำหน่ายแล้วนะครับสนใจรายละเอียดติดต่อได้ที่เพจบันโจหรือว่าเฟซบันโจได้เลยนะครับผมเพื่อสนับสนุนเขามาสามคลิปแล้วนะ สำหรับที่นี้ก็จะเหยื่อเขาเปิ้ลล้วนเลย ผสมขนมปังครับใจสองตะขอเกี่ยวเม็ดโฟมนะเพื่อมาลองดูกันครับมันฮะ นะฮะ บรรยากาศหมายแม่น้ำ ลองดูครับมีอากาศละหลังจากที่เราคว้างเบสเซตแล้วก็กินข้าวเซตเนาะก็มาล้างมือครับล้างมือแบบ original โมจินะมือผมนี่เต็มไปด้วยมันฮะเป็นน้ำพริกเป็นอะไรอย่างเนาะ ล้างอีกเลยครับรับรองเวลาเขาไปปั้นเหยื่อนี่มันจะไม่ได้มีกลิ่นอะไรอย่างแปลกๆติดไปเนาะ บางทีป่ามันนี่มันก็จะระแวงครับยิ่งถ้าเป็นอย่างที่เขาตกเนี่ยเป็นหมายธรรมชาติเขาบอกว่าป่ามันโดนอย่างมาพ่องนะ เราก็ต้อง <coughs> ทำทุกอย่างเพื่อให้มันมีโอกาสเข้าสูงสุดนะ สวยงาม อืม มามี นั่น กำลังใจมาแล้วครับนะฮะเริ่มมีอาการละ ว้าว แตกแล้วจ้าอ๋อ ประมาณตัวแรกครับ แตกแล้ว เหยื่อยังไม่ละลายเลย มันมันมัน น้องห้องปาปี้ถ้าจะขึ้นดีห้องมาตึงปี้ตึงน้อง ปลาสร้อยครับ อย่าอย่าอย่า ปลาสร้อยน้อยใช้งาม ได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่ครับ ฮะ ปลาสร้อยเออ ได้แล้ว ได้ปลาแล้ว มันมันมัน เหยื่อยังไม่ตันหมดเลยอ่ะ เนี่ยหน้าเนี้ย นี่บักไก่ล้อ โอ้ย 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 โอ้ยแรงขนาด โอ้ เฮ้ย เอาไม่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  อืมดอกก็บอก เฮ้ย ดอกตะกี้กินแห้งขนาดเอา เอาเหมือนตันอ่ะ นั่น ไม่เว้นไม่เว้น ดูไซส์ครับนะอ่ะ ไซส์มินิก็มามินิมอลโคตรน้อยเลย เดี๋ยวต้องฟังไก่หน่อย เราไม่มีทางรู้เลย มีปลาอะไรมากิน เย็ดเป็ด งามไส้เอ้ย กับการประมูกไอ้ โอ้ผมนะ ถึงการประมูไป โอ้ ผมก็ว่าถ้าโดนสัตว์ใหญ่เลยเนาะ มานขนาดเนอะ หมานปลาแปลกเนี่ย ช็อกเกอร์ครับได้งามๆ อันนี้คือแม่น้ำครับ เขาหมูเลยว่าเขาจะโดนปลาอย่างนะ ช็อกเกอร์ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นครับ อาจจะโดนเป็นปลาอื่นๆห้องนะแต่ก็ โดนช็อกเกอร์มาใส่งามๆครับตัวนี้ไว้บนบกกันเนาะ มันมันมัน มันปลาน้องห้องปลาปี้น่าจะให้ดีห้องมาจุดปี้ถึงน้อง ถ้าได้ควางไก่มันหน่อยฮะ ใกล้ๆผมไว้เฮ้ย ช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์
เปิ้นนึกว่าผักอะหยังวะ ผักกุ่ม
ต้องรอมือขนาดครับแต่แขนแต้มหนึ่งนะ อันนี้ บ้านผมเขาห้องป่าสโตกนะครับ ผมว่าทางบ้านนานาห้องไปกันเนาะ ลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะน่าจะเปิ้ลห้องว่าหมอช่างเหยียบหรือเปล่าเออแต่ว่าผมเขาห้องสโตกนะครับ ใช้ของงามนะนี่ก็เก็บไว้ก่อนครับ บะเต้ายังมาฟื้นคืนชีพด้วยเนี่ยตัวนี้ของเงาขนาดอยู่คนเดียวนี่ นะฮะตังลายปุ้นนะก็มีน้านาเปิ้นอยู่ตรงหันนะฮะท่านหนึ่งนะ อยู่ตรงเกาหันท่านหนึ่งนะครับตรงหันนะ ส่วนตาของผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะคว้างไปลายปุ้นมันคว้างไปไม่ได้นะครับคว้างไปปุ๊บเนี่ยมันจะตีถ้าคว้างปุ๊บเนี่ยมันจะตีเข้ามากลางให้หมดเลยนะ ขณะว่าใจจืนหลวงนั่นน่ะมันอยู่มาค่อยได้นะครับน้ำมันแห้งนะ เออ นี่กินนี่แต่เจ้าแล้วลูก เอาครับนะณตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวันแล้วครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนเหยื่อไม้ที่สองกันแล้วนะ มาเดี๋ยวนี้บัดแต่งเต้าก็ยังแบบฟื้นจากการรับไหลเตื้อครับเดี๋ยวผมจะไปลอง ทฤษฎีอะไรอย่างแปลกๆดูนะครับ หลังจากที่ อ่าผมก็สังเกตมาหลายทริปเนาะ ถ้าเกิดว่าอ่าเรานั่งเฝ้าเบ็ดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วปลามันไม่ค่อยกินนะฮะเดี๋ยวจะลอง อ่าเพราะอะไรเดียจะลองนอนนะ จะลองแบบขว้างเบ็ดเซ็ตนะฮะผมจะลองนอนเลยแล้วดูว่ามันจะกินก่อนนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วปลามักจะกินที่เผลอนะที่ผมจะลองดูนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เล่นก็ว่าอย่างนะครับอยากจะพิสูจน์ทฤษฎีนี่มาได้นะเดี๋ยวเราต้องลองดูฮะ ว่ามันจะเป็นแต่อย่างที่เขาว่าก่อนนะ ผมฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ดูเบสให้ผมกันผมจะลองนอนดู ว่าผมจะต้องใช้กี่นาทีว่าปลามันจะกินมันจะเป็นอย่างทฤษฎีที่เขาว่าหรือไม่ ตามทฤษฎีตีแล้วก็นอน ไว้เจอกันครับ โอ้ โอ้ โอ้ว่า นะครับนะ ผม ผมละไว้นะ ผมได้ยินเสียงอย่างมั่วเงี้ยเงี้ยแล้วนะ ปอบู ใช่งามๆครับ โอ้หมานหมานหมาน หมานปะน้องห้องปะปี้ถ้าจึงดีห้องมาถึงปี้ถึงน้อง ปะบูก็กินนะครับเนี่ย โอ้แปลกอะ เที่ยงอย่าขอร้องอย่า อย่า อย่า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  ขอร้อง อย่า อย่า พยายามครับ ผมภาวนาว่ามันมันน่าจะโดนนะ สุดท้ายก็พลาด ช็อกเกอร์ทำแล้ว เวลาขว้างใกล้ๆมันก็จะเป็นเนี่ยครับ สองตัวแล้วนะช็อกเกอร์ไซส์ใหญ่นี่นะ อืม มันมันมัน มาปลาน้องห้องป่าปี้แท้จริงอีกขอไปใจป่าชนิดนี้เตอ เอ้ยเอามาใหม่เอาใหม่ มาได้ลูกฟื้นแล้วกะ
ตื่นแล้ว
ฟื้นแล้วกะลูก
อืม
น้องมาเล่นกันหลวงเฮ้ นี่ครับนะนะมาแต่งเต้าฟื้นแล้วนะแตงแตง แตงแตงไปนอนเพิ่งฟื้น
เฮ้ยชุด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 กันเด็ก
อย่าขอร้องอย่า
ถ้าของเปิ้ลมาแล้ว
มีตามมันไปเอาขึ้นมาเราเอาใส่ขึ้นมา เอาเสียงน้ำมันเลือด
เอาเลย เอาเลย
ว้าว ขอแค่ไม่ใช่ช็อกเกอร์ก็พอแล้วหายเถอะ แต่แต้มครับถือว่าม่วนนะ ปลากินเรื่อยๆครับลุ้นลุ้นเอาว่าปลาจะเป็นปลาใหญ่ปลาน้อยหรือว่าจะเป็นช็อกเกอร์ครับลุ้นเอา อะไรอ่ะ เออ เพราะว่า มันอะไรอย่างไว้เนาะยึงยึงยึงเนาะ แต่เห็นแต้มนึงครับเพราะว่ามันอย่างติดอยู่นี่ อือนี่ออกหน่อย หมดอ่ะ สู้กับแหมรอบครับไปเงินช็อกเกอร์ตัวตะเกีย อยู่นี่ ใจ ฮะเออ
โอ้โอ้
เอ้ยสวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับกล้องไม่ต้องเลยโอ้ตั้งนี่เนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวีดัสได้ปานาจันหมุน
โอ้
<laughs> ไม่เอาหายหน่อย โอ้ไหนเนี่ยแปลกอ่ะโอ้โห
เออ
ปลาดุกหลวงอ่ะ
ปลาสร้อยสโต๊ก
นี่หนึ่งใบแสมครับ
ปลาบูไม่ได้ปลากันเมิน อยู่ด้านนี้ เนี่ยจุดห้าเอกจุดห้าไอ้นั่นแต่เจ้ายังไม่ได้ดึงสักไม้แต่นะแต่ลงเบสขนาดเนอะ หกเจ็ดหลังกันนะจุดที่ตอนแรกแต่เจ้าผมว่าผมจะลงฮะนะแล้วก็พอดีมีเปิ้ลเปิ้ลมาก่อนเลยเขาก็เลยย้ายขึ้นมาบนนี่นะ สำหรับจุดบนเนี่ยก็ ไอ้กาแต่เจ้านี่มีแหงๆอยู่เตื้องแล้วก็ที่เหลือก็เป็นแบบกิ้งกิ้งก้องก้องกิ้งกิ้งก้องก้องอย่างเงี้ยนะ ตัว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 ใส่ใส่ใส่
เออได้ก่อนตีด้วย
ไหนไหน นี่ก็ เฮ้ยอ้วนอ่ะ โอ้มันกินด้วยนะนะ
เออ พอดึงพอกูก็โง่ฮะน่ะ
เออ
รู้ว่าแบบติดเองอ่ะ
ไอเอกเอาแบบกระดิ่งกับที่ดังเอกกับ หันเออเอออีว่ะ
อีกูจางนะน้ำมันคมมาแล้วหรอมันต่างเลยนี่เนี่ย
ถ้าปีนี้นะ
โอ้โหใส่โก้
เฮ้ยเจ้ากันจ้า
ติดอันนี้ติดแต่ละ
เอ้ย
เออเออได้แล้ว
มันเป่าเว้ย ไอเอกมันเป่าโคกโลกอ่ะผมก็หันอยู่อ่ะ ในน้ำเส้นนี้มีทุกอย่างอยู่แต่แต่เลย นี่คืออะไร ขอนไม้ยักษ์ ที่ล่องลอยมา โอเคครับกลับก่อนแล้วรถดีให้เอก
ครับผมสวัสดีครับกลับกันนะครับ วันหน้าวันจ๋าอืมมีเวลาเวลาก่อนก็นี่
งั้นมีโอกาสมาด้วยกัน
ใกล้มงใกล้แม่ครับ
อย่างน้อยกับปลาเขียวอะ
โอเค ฮะ
อย่างน้อยผมกับปลาเขียวได้ปลาใหญ่ไปสองตัวเลยอะ
อืม อุตส่าห์มานั่งโหมันเพเพกันเนาะโดนนะ
เก็บไว้ในเนี่ย
มันมีที่กิ๊กมีที่กิ๊กนะ ก่อนครับนะครับอย่าลืมรักษาความสะอาดกันตัวนะครับไว้ฮื้อหมายดีๆมีกู้กับนักตกปลาเฮาตลอดไปนะครับผม เอาละครับนะนะตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางปิ๊กมาถึงบ้านกันแล้วครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเข้าครัวกับโมชิวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนู กับไอ้สองตัวนี้ครับนี่ช็อกเกอร์แม่น้ำนะครับหมายธรรมชาติเราจะเอาปลา alien species ตัวเนี้ยไปย่างกับข้าวกันเมนูที่เราจะรังสรรค์ในการทำวันนี้นะครับก็คือต้มยำปลาช็อกเกอร์นะฮะมันจะทำกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะนี่คือจำนวนปลารวมที่เราได้กับวันนี้ครับก่อนที่เราจะไปทำกับข้าวกันนะวันนี้เราจะเอาช็อกเกอร์ไซส์ใหญ่นี้ไปทำกับข้าวนะเราก็ได้ปลาสร้อยนะครับปลาขี้หยอบ นะปลาตะเพียน
ปลาสตุก บ้านของเขาฮ้องปลาสตุกนะครับหรือว่าที่ฮ้องกันในนามหมอช้างเหยียบนะน่าจะแม่นนะครับ น่าจะแม่นปลาหมอช้างเหยียบหรือเปล่าน่าจะใจนะ นี่น่าเลยแล้วก็ได้ปลาบูนี่มาตัวหนึ่งนะ
หลังจากที่เราเตรียมปลาแล้วเนี่ยเราก็จะนำปลาช็อกเกอร์ของเรานะครับมาลนไฟนะ เอามาใส่ ในเตาไฟเลยครับ ที่เราใส่แบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้เกาะมันไหม้นะครับพอเกาะมันไหม้แล้วเนี่ยเกาะมันก็จะแตก เราก็จะสามารถที่จะเอาจีนตังในมันได้นะถ้าเราเอามีดไปแกะเนี่ยคือมันเป็นอย่างที่ยากขนาดนะครับหลายๆท่านก็อาจจะมีวิธีที่ต่างกันไปนะบางท่านนี่ก็เอาขี้ดินโมะนะฮะแล้วก็เอาโจ้เข้าไปในกล่องไฟอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าครับ
พอการวยกินได้มั้งเนี่ยพอแล้ว อ่าตัวนี้เลยกะ ตอนนี้ปลาเขาเริ่มใกล้ได้แล้วครับ สังเกตง่ายๆเลยนะ นี่ครับเราต้องให้น้ำมันออกหมดก่อนนะครับ ถ้าเราฟังเอานะครับนะนะมันจะคาวมากๆเลย สำหรับปลาช็อกเกอร์นี่นะเราต้องทำให้จีมันแห้งก่อนนะ นะช่วงตอนนี้ครับเราได้เตรียมเครื่องครัวต้มยำกันเรียบร้อยแล้วนะ มีข่าจะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงบะเขือส้ม แล้วก็พริกครับนะเราจะใส่เพิ่มเติมโดยการใส่กะทิเข้าไปกับ น้ำพริกเผานะฮะนะนี่มาแต่งเต้าอยู่นี่ วันนี้มาแต่งเต้าเนี่ยป่าใหญ่รุด ตอนนี้ก็มีไอ้โจกยิ้มนะฮะแล้วก็มีเด็กๆอยู่ในบ้านนี่แหมสามสี่ตัวครับ ส่วนตอนนี้คือใกล้ละ ใกล้สุกแล้วครับเดี๋ยวเราไปลอกจีนกันนะผมว่าน่าจะพอได้ละ เอ้ยช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ อย่างแรกเลยเนี่ยลองเอาเคาะดูก่อนนะครับเห็นไหมแตกออกหมดเลย เตรียมถ้วยน้อยๆไปเห็นสักถ้วยนะนี่ ดูครับดูนะ นี่ฮะเราสามารถเอามีดแกะออกได้เลยนะครับ โอ้โคตรจะหอม อือหือ เนี่ยของดี ใครบอกว่าช็อกเกอร์เป็นปลาไร้ค่า เนี่ยครับ เนี่ยเลยเนี่ยเขาบอกว่าช็อกเกอร์นี่แหละ ถ้าใครได้กินจีนมันสักเตือนนะครับจะรู้ได้เลยว่ารสชาติมันนี่คือสุดยอดปลาลิมกับปลาลิมเด้อนะ ปลาลิมนี่ห้องอ้าย โอ้ เนี่ยครับ จีนช็อกเกอร์ อือหือ อ่ะสำหรับปลาช็อกเกอร์ที่ได้มาเนี่ยสำหรับผมแล้วนะมันก็ถือว่าเป็นกับข้าวมื้อหนึ่งเลยนะแต่ว่าทางบ้านของเขาเนี่ยก็มีคนหลายนะครับก็เลยจะเอาปลาบูที่เขาได้กันมาเนี่ยใส่เข้าไปตัวนึงนะเพื่อเพิ่มปริมาณนะครับโดยปลาบูให้เราซอยเข้าไปก้อนเป็นก้อนไปเลยนะนะ เนี่ยซอยแบบตีนใหญ่ๆเลย นี่ตีนขนาดนี้เลยนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปตัวนี้นี่ ถึงเวลาที่เราจะเริ่มทำกันแล้วครับตอนแรกก็เอากระทะ ที เอฟ ซี เพิ่นส่งมาสนับสนุนเนี่ยใส่เข้าไปเลย ใส่น้ำเข้าไปครับเอาหม้อเครื่องปอกุ้มนะประมาณขวดนึงครับขวดขวดไปก็ได้นะพอใส่น้ำแล้วเนาะเราก็ใส่ของแข็งที่สุดไป คือจะไข่ นี่ครับ ข่าครับใส่เข้าไปก่อน อ่าอันนี้ที่เหลือเราก็รอให้มันเดือดนะตอนนี้นะครับน้ำเขาเดือดไปที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราจะทำการใส่หอมแดง นะครับกับพริกเข้าไปนะ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยอ่า โอเคครับในขั้นตอนการปรุงก็ตัวไข่ตัวมันเลยครับมักอย่างไรก็เอาเลยเด้อ ใครเอาส้มเอาเผ็ดเอาเค็มอย่างไรก็ตามสบายเลยนะครับอย่าลืมใส่พริกเผากับกะทิตัวนะอันนี้ก็ใส่แล้วแต่ชอบเลยนะครับไข่ไข่ฮื้อสีมันแดง บะแดงอย่างไรก็ตามใจชอบเลย ต่อไปกะทิเข้าใส่นะ ใส่เข้าไปเลยชุบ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  เบานะ ถึงขั้นตอนปลาบูครับเป็นปลาบูรมควัน ใส่เข้าไปเลยนี่สองตัวมีหัวมาด้วย ใส่เข้าไปเลย อืม จีนปลาช็อกเกอร์ครับจีนปลาช็อกเกอร์ของเรา ใส่เข้าไปเลยโอเคจีนปลาช็อกเกอร์ใส่เข้าไปเสร็จนะฮะ ก็ตามด้วย มะเขือส้มแล้วก็ใบมะกรูดอันนี้ก็ รอมันเดือดนะครับกลนเบาๆนะฮะนะ อ่ากลนเบาๆกลนเบาๆโอเคกลนเบาๆฮะ ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะตักใส่ถ้วยเฮ้ยจะใครอ่ะเออใส่มาถ้วยอันนึง อืม
จินชักเกิดไปไหนเนี่ย
เออ จีเขาเกิดเล็ดให้
อ๋อนี่ไง
ไงเออ เนี่ย อ้าวและแล้วนะครับณตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับสำหรับในทริปวันนี้เนี่ยเราก็ได้รังสรรค์เมนูสุดจ้าบกันขึ้นมานั่นก็คือเมนูที่มีชื่อว่าต้มยำปลาช็อกเกอร์นั่นเองนะครับสำหรับเมนูนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเมนูแห่งเมนูหนึ่งนะครับสำหรับนักตกปลาหลายท่านที่ได้ปลาช็อกเกอร์มานะถ้าท่านใดดูถึงตอนนี้นะครับก็สามารถเอาไปลองทำดูนะสำหรับวิธีการการทำช็อกเกอร์นี่ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับในที่วันนี้เนี่ยเราอาจจะได้ปลากระบนักนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้ออกไปผจญภัยไปทำตามความฝันนะครับผมได้ออกไปทำเต็มที่แล้วแค่นั้นมันก็มีความสุขแล้วนะครับเพราะการตกปลาคือสิ่งที่เราหักนะครับในที่วันนี้เนี่ยผมกับบัตแตงเต้าก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับและหาพบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับในทริปนี้ขอขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม
จะกินข้าวก่อนครับ
สำหรับเอฟ ซี น้องพรนะครับน้องพรตอนนี้คือช่วงเปิดเฮียน
เจ้า
อ่าน้องพรก็เลยบอกค่อยได้มาออกคลิปตัวเฮาตัวใดนะครับปกติเนี่ยผมจะลากน้องพรเนี่ยไปเบ็ดป่าด้วยกันตลอดนะนี่ก็คือน้องพรของเรานะฮะมาจะกินข้าวกันดีครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ